วัสดีครับวันนี้นะครับทางบริษัท PC Gallery นะครับก็มีสินค้ามารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ เป็นเคส server นะครับขนาด 4U ตัวสั้นนะครับผมตัวนี้ก็เป็นของ Tango นะครับเป็นรุ่น TGC-43400 นะครับ ภายในนะครับก็จะมีโฟมกันกระแทกมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเคสนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเคสนะครับ TGC-43400 นะครับ ตัวเคสก็ออกแบบมาเป็นลักษณะ เคส server 4U นะครับ ทางด้านหน้านะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว รูนะครับ เป็นตะแกรงมาให้นะครับ ให้สำหรับ ลมผ่านเข้าไปในตัวเคสได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นตัวกรองฝุ่นอยู่ด้านในนะครับผม ในส่วนของตัว front panel นะครับ สวิตช์นะครับก็จะมี1นะครับมี power switch นะครับถัดมาก็เป็น reset switch ครับ power LED hard disk LED นะครับ LAN activity LED 1 2 3 นะครับผมแล้วก็ alarm LED ครับถัดมานะครับก็เป็นในส่วนของตัว USB 3.0 ให้มา 2 ช่องนะครับ บริเวณทางด้านบนนี้นะครับผมก็เป็นไดเบขนาด 5.25 นิ้วจำนวน 2 ช่องนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดฝากันนะครับ ดูด้านในกันครับผม วิธีการนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวน็อต ฝั่งละ2ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ดันนะครับ แล้วก็ฝาก็จะหลุดออกอย่างนี้นะครับ ตัวเคสนะครับเดี๋ยวเรามาดู dimension กันก่อนนะครับผม dimension นะครับ ความกว้างครับผมเดี๋ยวผมวัดให้ดูครับ รวมหูจับด้วยนะครับก็จะอยู่ที่19นิ้วนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัว ความลึก จะอยู่ที่ 15.75 นิ้วได้ครับ ต่อมาความสูงนะครับของ 4U นะครับผม ความสูงก็จะอยู่ที่7นิ้วนะครับ มาดูสายทางด้านในนะครับ สายเส้นนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัว USB 3 นะครับ ที่เขาให้มา เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็สายสำหรับ Front Panel นะครับ ก็มีในส่วนของตัว Hard Disk LED นะครับ Power Switch Reset Switch ครับแล้วก็ในส่วนของตัว Power LED นะครับ ต่อมานะครับอีกตัวนี้ก็จะเป็น LAN Activity LED นะครับ LAN 1 2 3 นะครับผมแล้วก็ Alarm LED นะครับ ต่อมาทางด้านหน้านี้นะครับผมจะมีในส่วนของตัวช่องที่เป็น 5.25 นิ้วทั้งหมด 2 ช่องนะครับที่การถอดนะครับผมเขาจะมีในส่วนของตัวยึดด้านทางด้านข้างนี้อยู่นะครับ เอานิ้วกดๆนะครับแล้วก็ดัน วิธีการก็คือดันนะครับ ดันออกทางด้านหน้าเคสครับผม ซึ่งจะเห็นนะครับว่า ตัว ช่อง 5.25 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถติดตั้ง ฮาร์ดดิสก์ได้นะครับขนาด 3.5 นิ้วได้นะครับเขาก็จะยึดบริเวณ ตรงนี้ครับได้ทั้งสองฝั่งอย่างนี้ครับเขาจะมีรูไว้ให้นะครับ หรือจะเป็นขนาด 2.5 นิ้วครับผมที่เป็น SSD ลูกเล็กนะครับ ก็จะสามารถยึดได้นะครับ ทางด้านเดียวครับผมก็จะสามารถติดตั้งได้ อย่างละตัวนะครับ 5.25 นิ้ว 1 ช่องนี้นะครับเลือกเอานะครับว่าจะติดตั้งลูกใหญ่ที่เป็นฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD นะครับผม อยู่ที่การใช้งานนะครับก็จะมีเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับตัวล่างก็จะมีนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมสองช่องนี้ แต่เมื่อถ้าเราติดตั้งในส่วนของตัว DVD หรือว่ากล่องบล็อก Hot Swap นะครับ ก็จะไม่สามารถใช้งานในส่วนของตัว อุปกรณ์ชิ้นนี้ได้นะครับ ทางด้านข้างเขาก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นขายึดมาให้นะครับ ไว้สำหรับการติดตั้งนะครับ ในส่วนของกล่อง accessory เมื่อสักครู่ครับผมก็มีในส่วนของตัวขาตัวนี้มาให้นะครับสองตัวด้วยกันถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับเราก็สามารถถอดออกจากตัวนี้ได้นะครับก็วิธีการนะครับผม วิธีการถอดนะครับก็จะ นี่ครับ เขาจะมีตัวยึดเป็นเขี้ยวอยู่นะครับ ก็ นำออกมาได้ครับถ้าเกิดไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะครับ การติดตั้งคืนนะครับก็เพียงให้เราใส่จากทางด้านหน้านะครับ วิธีการติดตั้งประมาณนี้นะครับผม ถัดมานะครับเรามาดูบริเวณทางด้านนี้กันบ้างนะครับจะมีในส่วนของตัวที่เป็น ช่องไว้สำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ วิธีการติดตั้งเราก็ต้องขันน็อตตัว 2 ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถดึง ตัวนี้ได้นะครับ เขาจะมีตัวที่ไว้สำหรับยึด เป็นแผ่นนี้มาให้ครับ เมื่อขัน2ตัวออกมาแล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับเขาก็จะหลุดออกมาแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดึงออกมาเลยครับตัวนี้ที่เขาให้มานะครับก็จะสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วนะครับซึ่งจะไม่มีในส่วนของตัวช่องที่เป็น 2.5 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ หนีบนะครับเขาจะมี ตัวหมุดนะครับทั้ง4ด้าน เอาไว้ยึดตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็จะสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด6ลูกด้วยกันครับบริเวณนี้ครับผม ต่อมานะครับตำแหน่งการติดตั้งในส่วนของตัว motherboard นะครับเคส Tango นะครับ TGC 43400 นะครับก็รองรับการติดตั้ง motherboard ตั้งแต่ขนาด Mini ITX นะครับ แล้วก็ Micro ITX ถัดมาก็จะเป็น ATX นะครับจนถึงขนาด EATX นะครับผม 12x13 นิ้วนะครับในการติดตั้งนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับ เนื่องจากว่าจะเห็นนะครับว่าบริเวณตรงนี้ครับ ก็จะมีตัวคาน ของตัวเคสนะครับ ที่รับตรงนี้อยู่ครับผมทำให้การติดตั้งในส่วนของตัว motherboard ขนาดใหญ่นะครับ ตั้งแต่ ATX ขึ้นไปครับผมต้องเอาในส่วนของตัวชุดนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือ ตัว Sink ลมนะครับผมหรือว่าชุด ระบายความร้อนนะครับผม หรือจะเป็นในส่วนของตัวตำแหน่งต่างๆนะครับก็ ควรระวังในส่วนนี้ให้ดีนะครับผมเพราะว่า อาจจะทำให้ชนในส่วนนี้ได้ครับ ระยะนะครับผมจากตัวคานตัวนี้นะครับจนถึงบริเวณ ตัวทางด้านหลังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดคร่าวๆให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ21เซนครับผม รวมถึงการติดตั้งในส่วนของตัวกราฟิกการ์ดนะครับบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับเงื่อนไขก็คือว่า ในการเลือก ตัวกราฟิกการ์ดนะครับ ต้องไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ขนาดที่จะสามารถติดตั้งได้ก็ประมาณ21เซนน่าจะได้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวการติดตั้งในส่วนของตัว power supply ครับผมตัวนี้นะครับบริเวณทางด้านบนนี้นะครับ ก็ รองรับการติดตั้ง power supply ATX นะครับ เขาจะมีในส่วนของตัวขา แผงตัวนี้มาให้ครับผม ที่มากับตัวเคสเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นขนาด ATX ธรรมดานะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยครับผม แต่เมื่อเราต้องการติดตั้ง power supply ATX แบบ redundant แล้วก็เอาขาที่เขาให้มาในกล่องนะครับมาเปลี่ยน แทนตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ เปลี่ยนแทนนะครับผมสามารถติดตั้งได้ครับผม ถัดมานะครับ มาดูในส่วนของตัวพัดลมกันบ้างนะครับ พัดลมที่เขาให้มาก็เป็นขนาด 8 เซนนะครับ ทั้ง 2 ตัว นี่นะครับ 8 เซน2 ตัวทางด้านหลังครับผม แล้วก็สายที่เขาให้มานะครับ เป็น 3 พินครับผม ในส่วนของช่องตัว PCIe slot นะครับผม ให้มาทั้งหมด 7 ช่องด้วยกันนะครับ จะเป็นแบบ Full High นะครับ เคสขนาด 4U การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบหักครับผม ต้องเลือกใช้งานอยู่นะครับ หรือว่าจะซื้อในส่วนของตัวแผงปิดมานะครับ ก็ได้เหมือนกันครับผมมาติดตั้ง บริเวณทางด้านข้างนี้นะครับ แน่นอนครับก็เป็นเคส server ก็จะมีในส่วนของการติดตั้งรูสำหรับติดตั้งรางสไลด์นะครับ ไว้เข้าตู้ rack ได้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวหูยึดนะครับ กับรางสไลด์นะครับผมแล้วก็ตัวน็อตไว้สำหรับขันยึดรางสไลด์นะครับ การใช้งานของเคส Tango รุ่น TGC 43400 นี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานที่ใช้ตู้ rack ที่ลึกมากนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับผมเป็นเคสที่มีความสั้นครับผม แต่สามารถติดตั้งในส่วนของตัว motherboard ได้ถึงขนาด E-ATX ครับ เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงครับผมใส่ลงกระเป๋าได้นะครับ ที่เป็นกระเป๋าล้อลากที่เป็น rack ครับผมสำหรับการรีวิวสินค้านะครับ เคส Tango รุ่น TGC 43400 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางบริษัท PC Gallery ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดถูกใจหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางบริษัท PC Gallery ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ